The Voice Presented by TrueMove e d g 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน Oppo Mirror 5ตอนนี้น้องว่าก็เข้าไปแล้วคนหนึ่งก็ว่านคิดว่าจะพยายามทำให้ถึงที่สุด ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าก็ถือว่าเราเป็นคนเดียวกันอะถือว่าน้า้องเข้ารอ,อแล้วก็เหมือนว่าเราเข้ารอ,อก,ก็ถ้าว่าไม่เข้าก็ถนัให้ด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับเฮ้ยดูขอหายใจก่อดูชื่อว่านค่ะรัชยาวีวิรสุธิมาค่ะอายุยี่สิบห้าปีค่ะเก้าวเมื่อกี้หันมาเพื่อความก้าวร้าวเลยนะอจิตจ้ามากเลยมีไม่กี่คนที่สามารถร้องเพลงไปด้วยแล้วก็เสียงทรงพลังไปด้วยเสียงดีไปด้วยแล้วก้าวร้าวไปด้วยก้าวร้าวขานมาอย่างเต้นอีกอย่างเต้นอีกแล้วไม่สนใจเราเลยนะ ผมหันมาผมรู้สึกเหมือนผมเป็นแฟนเพลงคนหนึ่งอะที่แบบไปกรีดคุณอยู่หลังข้างเวทีแล้วก็พยายามกรี๊ดแล้วคุณก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรผมเลยคุณก็ทําหน้าที่ของคุณมันทําให้ผมคลั่งไงคลั่งเพราะคุณไม่สนใจไงโอ้โ, <ific> โหไลน์นัเราอ่ะเดี๋ยวเวลา่เราะเดี๋ยว,วเวลาถ้าเ,เขาอยู่ทีมพี่เนี่ยพี่จะทําให้เขาอะ ทําให้คุณคลั่งยิ่งกว่าเดิมคือแบบว่าตอนนี้คือที่ที่หันมาอย่างเดียวเลยก็คือน้ําเสียงน้ําเสียงที่โดดเด่นแตกต่างทรงพลังแล้วก็มันเป็นสไตล์อ่ะมันเป็นสไตล์ซึ่งพี่ว่ามันสอนกันไม่ได้คนเรามันก็จะมีแบบว่าเหมือนกับของขวัญติดตัวของคนหนึ่งมาตั้งแต่เกิดนะครับ ผมยังรู้สึกประทับใจในเสียงที่ก้าวร้าวของคุณอยู่เลยตอนเนี้ยถ้าเกิดเราได้อยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าเราได้ไปก้าวร้าวด้วยกันเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะ <c oughs> คือผมก็มีอะไรก้าวร้าวอยู่ข้างในอยู่แล้ว <c oughs> อยู่บ้านก็ก้าวร้าวตลอด <c oughs> <c oughs> อยากก้าวร้าวบ้างลองดูนะถ้าเกิดเราได้ก้าวร้าวด้วยกันได้ทําอะไรก้าวร้าวก้าวร้าวแล้วก็ทําให้คนคลั่งแบบที่ผมคลั่งคุณเมื่อกี้ <c oughs> อันนี้นะ่าสนุก จริงพี่สองคนเป็นพี่ที่กดเรื่องน้องสาวหนูเหมือนกันทั้งคู่เลยน,น้องสาวหนูคือน้องสาวหนูคือโบกี้ค่ะโบกี้อยู่ทีนี้อ้าว<ช>คุณอยากไปสู้กับน้องสาวอ่ะเออโบกี้ <laughs> อยู่กับผมใช่ไหม แือวก็อยู่กับพี่ยังไม่ใส่ใจลูกทีมตัวเองเลยใส่ใส่แต่ว่าจะชวนเขาไปก้าวลาวเนี่ยต้องใส่ใจชื่อลูกทีมก่อนน้องว่านเป็นพี่สาวของโบกี้<อ>ที่อยู่ทีมคุณอ๋อโอเคที่เขาคลั่งครคุณมากคุณจำได้ใช่ไหมจำได้ค,คุณโบกี้เนี่ยผมจำได้แล้วที่ก้าวลาวเนี่ยเมียรู้ไหมเมื่อกี้ว่าก้าวลาวก้าวลาวก็ แสดงออกทางดนตรีศิลปะศิลปะครับผมอย่าไปก้าวเล้ากับทั่วไปไม่ได้ไม่ได้เราต้องเราต้องรู้ที่ที่เราก้าวเล้าก้าวเล้าผิดที่นี่อันตรายตอนนี้ะไปไปก้าวเล้าใส่พี่กล้องเนี่ยไม่ดีไม่ดีตอนนี้จบตรงนี้แล้วว่าถ้าอยู่ทีเดียวน้องสาวฟาดฟันกันเองแน่นอนอยู่กับเฮียดีกว่าไปอยู่กับเฮียเดี๋ยวก็มาฟันกันน้องสาวดีๆหมายถึงฟาดฟันกันอย่ไหมเอาที่สบายใจเอาที่สบายใจ ก็หนูคิดว่าหนูคงไปแข่งกับน้องรอบหลังนี่หว่าค่ะขอเลือกทีมพี่โจค่ะดีด้วยครับผมผมเป็นแฟนเพลงคุณนะครับจะติดตามผลงานตลอดไป โอ้ฝากด้วยนะเฮียเก่งทั้งพี่ทั้งน้องเลยเนาะจะติดตามผลงานมีอะไรอัปเดตผลงานอะไรก็ใช่เดี๋ยวจะก้าวเล้าเผื่อรอด้วยองโอ้รอแข่งแล้วรองให้รอแข่งเองแล้วร้องให้เป็นไงบ้างตึ่นเต้นมากวันนี้กว่าจะผ่านแฟนแบบยากมากเพราะแบบ เราคิดของตัวเองไว้พอเราไปคิดแทนเขาอีกแล้วมันผ่านไปแล้วไม่เหมือนแบบยกลูกยางออกมาบุญเลยอะแล้วแบบสุดท้ายคือเราทําได้ด้วยอะโอ้โล่งแล้วโล่งแล้วตืนน่นเต้นกว่าตอนข่งเองอีกคุณวาดเลือกอยู่กับโค้ชโจอี้ทำให้ตอนนี้ทีมโค้ชโจอี้โค้ชก้องโค้ชคิมและโค้ชสิงโตมีสมาชิก4ี่คนเท่ากันหมดการแข่งขันยังคงดำเนินต่อไป โค้ชทั้ง4จะแย่งชิงเสียงที่ตัวเองชอบให้มาอยู่ในทีมอย่างดูเดือดขนาดไหนติดตามได้ในสัปดาห์หน้า,นา